เอ่อ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนคุยแบบเห็นหน้านะครับ อ่าอันดับแรกที่เรากดเข้าไปที่สมมติแล้วคุยกับเห็นหน้าคนที่ชื่อ เมืองนนท์ จินนาวรอะไรนี่นะครับแล้วก็คลิกที่คุยแบบเห็นหน้า แต่ถ้ามันจะเป็นขึ้นว่า เออจินนาวร ไม่สามารถคุยแบบเห็นหน้าได้ในขณะนี้ แสดงว่าเขายังไม่ออนนะครับ อืม แล้วก็ไปหาคนที่เล่นกันนะครับ เออแล้วก็สมมติพิมพ์คำว่าคลิกคำว่าคนที่ชื่อว่ากายนะครับ แล้วเราก็กด นี้ แล้วมันก็จะมี สักกหมายที่จะเด้งขึ้นมาแล้วก็ปล่อยไปครับ แล้วก็รอนะครับ แล้วจะเป็นรูปแบบนี้ แล้วก็รอเขารับสายนะครับ นี่จะเห็นอะไรอย่างนี้ แล้วก็รอนะครับ แล้วก็รอ รอไปนะครับ รอไปจากแป๊บสองแป๊บครับ เออ นี่ครับ ถ้ารับเราจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ เออ ไม่มีอะไรก็โทรมาเฉยกูเอารูปเมนู
โอ้เศร้า
แล้ววันนี้บอกให้คนให้ผมบอกเลิกนะครับ เดี๋ยวจะเลิกแล้วครับ เออ ก็กดที่ออกครับ เออ กด